สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ขนมฟักทอง วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็มีเนื้อฟักทองครึ่งกิโลกรัม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเตรียมผ้าขาวบางหนึ่งผืน นำไปชุบน้ำให้พอหมาดๆ แล้วก็ปูไว้ที่ก้นซึ้งค่ะ แล้วก็นำฟักทองเทลงไปบนผ้าขาวบาง จากนั้นเราก็นำฟักทองไปนึ่งนะคะ เราก็ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็วางฟักทองลงนึ่ง ใช้เวลานึ่ง สามสิบ นาทีเพื่อให้ฟักทองของเราสุกนิ่มค่ะ เดี๋ยวพอครบเวลาเรามาดูกันค่ะ หลังจากที่เรานึ่งฟักทองครบ สามสิบ นาทีแล้วเราก็นำฟักทองขึ้นใส่ชาม จากนั้นเราก็ใช้ส้อมนะคะ ยีฟักทองให้แหลกค่ะ พอฟักทองแหลกดีแล้วเราก็เตรียมชามผสม แล้วใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปครึ่งถ้วย แป้งมันสำปะหลัง หนึ่งส่วนสี่ถ้วย แป้งเท้ายายม่อม หนึ่งส่วนสี่ถ้วย เกลือป่นครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย และน้ำตาลปี๊บอีกสามช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้พอเข้ากัน แล้วใส่เนื้อฟักทองบดละเอียดลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ พอเข้ากันดีเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดนะคะ หนึ่งถ้วย ตามด้วยกะทิครึ่งถ้วยหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเนียน จากนั้นเราก็นำขนมฟักทองมาตักใส่พิมพ์นะคะ หรือจะใส่เป็นถ้วยตะไลแบบนี้ หรือจะใช้เป็นใบตองห่อก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำมะพร้าวขูดนะคะ มาโรยหน้าให้ทั่ว แล้วก็นำขนมไปนึ่งค่ะ ให้เราตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด แล้วใส่ใบเตยลงไปในน้ำนะคะ เพื่อขนมฟักทองของเราจะได้มีกลิ่นหอม แล้วเราก็นึ่งขนมฟักทองเป็นเวลา สี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เรานึ่งขนมฟักทองเป็นเวลา สี่สิบ นาที ขนมฟักทองของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ให้เราปล่อยทิ้งไว้ให้หายร้อนนะคะ เราค่อยนำไปรับประทานค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมฟักทอง สูตรและวิธีทำก็อยู่ใต้คลิปนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ